นี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
นี่นายอ่ะอยู่กับ daddy ไปก่อนแล้วกันนะ
นั่น Daddy TV Man งั้นเหรอ
เอาล่ะบันทึกกล้องเสร็จเรียบร้อย ขอให้โชคดีแล้วกันนะ
ไปกันเถอะ โคเทส
เอ้ยมาจากไหนเนี่ย <laughs> อ้ายโถส้วมฉันไม่นะไม่ไม่ไม่
เอาหัวของแก มา แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขอบคุณมาก Daddy TV Man
เอาละพวกนายทั้งหมดอิสระแล้วออกมาได้ ทำดีมากไอ้น้องชายแต่งานเลี้ยงมันต้องมีเลิกลา
CBDBD ดอบดอบเย่เย่ CBDBD ดอบดอบเย่ CBDBD CBDBD ดอบดอบเย่เย่ CBDBD
เผาไหม้พวกเขาซะสมองพวกเขาติดเชื้อไปหมดแล้ว เอาล่ะทุกคนเตรียมอพยพให้หมดแล้ว นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันจะสร้างร่างไททันของจีแมนอะ
เฮ้ขอดูด้วยคนสิ
อย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่น Scientist ดูเจ้าสิ่งนี้สิ
ปิดกล้องบ้าๆนั้นซะนั่นมันเป็นความลับ
เขาพูดถึงความลับอะไรของเขาน่ะ
นี่นายฉันเจอฐานทัพสำรองของพวกมันแล้ว เอาล่ะเพื่อนใกล้เสร็จแล้วล่ะนะ
ขอบคุณมาก
เฮีย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะแล้วท่านจีแมนอยู่ไหนล่ะ
ใจเย็นๆผ่อนคลายหน่อยนะไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
แล้วนายหายหัวไปไหนมาล่ะ ฮะ <laughs> พวกเจ้าอยู่ตรงนี้เองสินะเดี๋ยวเราต้องรีบไปที่ฐานก่อน ไม่เนียนเลยนะตรงนั้นน่ะ
มาหาป๊าป๊ามา
แย่แล้วแย่แล้วเราจะต้องรีบไปกันดีกว่าไม่งั้นฉันจะโดนจับได้จะ สวัสดี ไม่อยู่กันอีกสักพักเหรอ
มันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องไปจัดการกับพวกมัน
ฉันเห็นด้วยนะทีวีแมน
ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะเราต้องไปฆ่าพวกมัน
ไม่ใช่สำหรับพวกนายสองคนพวกนายสองคนไปพักฟื้นกันนะ
โอ้เซ็งเป็ดเลยฉันอยากแค่จะไปร่วมรบด้วย
ไม่เป็นไรหรอกนะไททันสปีกเกอร์แมนยังไงนายยังมีพวกเราอยู่ไงพวกเราเผ่าสปีกเกอร์แมนทั้งมวล
จริงสิฉันยังมีพวกนายเหลืออยู่ไงเพราะฉะนั้นฉันจะสู้ต่อไปเพื่อพวกนายนะ
ได้เวลาไปรังควานทอยเล็ตแล้ว
หยุดเลยนะ นายจะต้องจับเขามาแบบเป็นๆ นายควรจะต้องพิจารณาภาพให้ดีๆก่อนที่จะสายเกินไป
เฮ้ยอย่างน่ากลัวเลยอะ เพื่อนเอ้ยนายลองดูในแท็บเล็ตของนายสิในแท็บเล็ตมีอะไรเหรอเพื่อน ทุกคนตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่มากเลยมีเผ่าใหม่เข้ามาและจะมาจัดการกับพวกเรา
ตายซะ
นั่นมันเจ้าพวกแอสโตอย่างนั้นเหรอ
จริงอย่างที่ไอเยี่ยมพูดด้วยมันบอกว่าพายุความกำลังมา
สวัสดีไอ้พวกสารไททัน นี่สิเพราะนี่มันของเพื่อนของฉัน <laughs> และอีกอย่างนะไอ้ลำแสงสีแดงนั้นมันทำอะไรฉันไม่ได้ เดี๋ยวแกจะได้เจอของทีเด็ดจัมโบ้ไซส์ใหญ่
โจมตี ย่า
อ้า เจ็บมากๆเลย ไททันคาเมล่าแมน
<coughs> ขอโทษด้วยนะทุกคน แต่รอบนี้ฉันจำเป็นต้องทำมันจริงๆ เอาละนะ เพื่อโลกใบนี้และเผ่าคาเมล่าแมน
ไททันคาเมล่าแมนไม่ปล่อยฉันฉันจะไปช่วยเขา อย่าทิ้งเขาไป
แล้วก็เราต้องเข้าไปในควันของไททันทีวีแมนก่อนที่เราจะสายเกินไป โอ้ไม่นะอ้า
โอ้ไม่นะไททันคาเมล่าแมนมาทีเดียวกองกำลังเราลดไปเยอะเลย
ไอ้พวกแอสโตทอยเล็ต พวกแกต้องชดใช้ ไอ้สันขวาน